สวัสดีค่ะ มีเรื่องราวดีๆมาแนะนำกันค่ะ คือว่านอกจากการออกกำลังกายแล้วนะคะ การเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากจริงๆค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้มาเริ่มลองนะคะในการทานวีแกน วีแกนนั่นคือการทานมังสวิรัติประเภทหนึ่งค่ะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่า เอ๊ะ ทานมังสวิรัติแล้วเนี่ยจะอิ่มท้องไหม จะหิวบ่อยหรือเปล่า จะอยู่ท้องไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิด มันก็มี option หลายๆอย่างให้เราได้เลือกทานได้นะคะ ซึ่งแพนก็มีโอกาสได้มาลองโปรตีนพืชค่ะ บอกเลยว่า ไม่เหมือนอย่างที่คิดจริงๆ แล้วก็ love มากเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ นี่แหละค่ะที่แพนบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ โปรตีนพืชค่ะจากแบรนด์ Dmon นะคะ เป็นโปรตีนออร์แกนิกค่ะ มีเห็นที่ขวดเลยนะคะ เขียนว่าเจด้วย เห็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็อยากลองเลยเหมาะสำหรับคนที่รักและก็ดูแลในเรื่องของสุขภาพกัน ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีมากๆค่ะ เขามีหลายรสด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโกโก้ค่ะ ซึ่งก็ดื่มง่ายค่ะ ดื่มแล้วอยู่ท้อง ก็จะดื่มในช่วงของระหว่างวันระหว่างมื้อเนี่ยนะคะ บางทีเราอาจจะเกิดหิวระหว่างมื้อเนี่ยเราก็ดื่มอันนี้แทนค่ะ หรือว่าดื่มช่วงหลังออกกำลังกายนะคะ มันก็จะทำให้เป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อไปด้วย ที่สำคัญก็อย่างที่บอกว่ารสชาติดื่มง่ายค่ะ